About dehydration, which message is incorrect? Incorrect ก็แปลว่ามันไม่ถูกเนาะ มันไม่ถูกเนาะ ฉะนั้นเกี่ยวกับคำว่า dehydration เนี่ย คำว่า dehydration นี่คืออะไร Hydrate เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับคำว่าน้ำนะครับ คำว่า hydrate เนี่ยเกี่ยวข้องกับคำว่าน้ำ คำว่า dehydration หมายถึงกระบวนการคายน้ำนะครับ dehydration หมายถึงกระบวนการคายน้ำ แสดงว่าที่กำลังพูดถึงต่อไปนี้คืออะไรเนี่ยที่มันไม่ถูกต้องเกี่ยวกับกระบวนการคายน้ำนั่นเอง งั้นคุณครูจะอธิบายก่อนนะครับทุกคนดูกระดานพร้อมกันนะครับ ในกระบวนการคายน้ำของพืชเนี่ยคำถามทำไมพืชต้องคายน้ำทำไมพืชต้องคายน้ำด้วยนะครับ อันที่หนึ่งมันคล้ายๆกับเรื่องเหงื่อของเราทำไมเราต้องมีเหงื่อด้วยล่ะทำไมเราต้องให้รูเออไม่ใช่ให้น้ำออกมาทางผิวหนังทำไมไม่ให้น้ำออกไปทางฉี่เพียงอย่างเดียวทำไมต้องออกทางผิวหนังด้วยน่าจะเกี่ยวข้องกับอะไร เราร้อนใช่ไหม พอเธอร้อนปั๊บเหงื่อเธอก็ออกเพื่อที่จะระบายความร้อนเช่นเดียวกัน ใบไม้เนี่ยใบไม้มันก็มีการระบายความร้อนด้วยวิธีการหนึ่งก็คือการคายน้ำพอมันคายน้ำเสร็จปั๊บก็เหมือนกับเหงื่อเพราะว่ามันก็จะระเหยขึ้นไปพอระเหยขึ้นไปปั๊บก็จะหอบเอาความร้อนไปด้วยใบก็จะรู้สึกเย็นๆนะครับนั่นจะเป็นการระบายความร้อนไปในตัวครับ เซลล์ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการคายความร้อนนั่นก็คือกาบเซลล์ นั้นคำว่ากาบเซลล์มีรูปร่างเป็นอย่างไรกาบเซลล์มีรูปร่างเป็นอย่างนี้คล้ายๆกับเมล็ดถั่วแดงนะครับถ้าหากว่าเมล็ดถั่วแดงนี้มันเปิดโอเคมันก็คายน้ำ ถ้าหากว่าตัวเมล็ดถั่วแดงนี้มันปิดโอเคมันก็หยุดการคายน้ำนะครับซึ่งการคายน้ำนั้นจะเกิดขึ้นพร้อมๆกันกับกระบวนการโฟโตซินธีซิสนะครับแล้วก็กระบวนการหายใจ นะครับ respiration มันจะเกิดขึ้นพร้อมๆกันนะครับโอเคนะ งั้น ในการคายน้ำที่สำคัญที่สำคัญเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง ลองเดาๆสิ ถ้าสมมติว่ามันคายน้ำมากๆเนี่ยเธอคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนดูที่ต้นไม้นะครับทุกคนดูที่ต้นไม้นะ มีต้นไม้โอเคต้นไม้น่ารักน่ารักแล้วก็มีใบ มีรากมีรากมีราก น้ำเนี่ยเวลาที่มันมีการดูดซับขึ้นไปถ้าหากว่าคายน้ำออกไปข้างนอกเดาสิต้นไม้สูญเสียน้ำไหม ก็สูญเสียสิเพราะว่าการที่คายน้ำก็แปลว่าสูญเสียน้ำใช่ปะเมื่อมันสูญเสียน้ำมันจึงสามารถที่จะดึงน้ำจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนได้ งั้นกระบวนการของการคายน้ำจะสามารถช่วยทำให้พืชดึงน้ำจากข้างนอกเข้าสู่ข้างในลำต้นได้นั่นเองมันจะเป็นตัวช่วยนะครับมันจะเป็นตัวช่วยทำให้เกิดการลำเลียงพวกตระกูลแร่ธาตุจากล่างขึ้นสู่บน จากข้างนอกจากข้างนอกที่เป็นดินนะนะดึงแร่ธาตุเข้ามาแล้วก็เข้ามาข้างในรากเข้ามาในลำต้นแล้วก็เข้าสู่ใบนี่คือเป็นกระบวนการที่มันช่วยเสริมกัน เป็นกระบวนกระบวนการที่ช่วยเสริมกันโอเคนะครับ เอาลองดูสิ เฉพาะตรงนี้ก่อนมีคำถามอะไรไหม มีไหมเออมีคำศัพท์หนึ่งเดี๋ยวไม่รู้คำว่า stomata stomata อ่ะพูดตามกับลูก stomata stomata หมายถึงปากใบคือรูตรงนี้แหละนะครับเรียกว่าปากใบก็คือ stomata นะครับ โอเคนะครับอีกอันนึงไหนดูซิมีอะไรน่าสนใจอีกไหม มอต้นเอ่อประถมปลายน่าจะมีประมาณนี้แหละมั้ง เนาะ อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวลองดูซิจะตอบได้หรือเปล่า แว็บ เปิดรับคำตอบนะครับ เกี่ยวข้องกับ dehydration ก็คือเกี่ยวข้องกับการคายน้ำประโยคใดที่น่าจะ ไม่ถูกต้องนะครับถ้าถูกต้องก็ตอบ T ไปเนอะเออใช่ถ้าถูกต้องก็ไม่เอานะครับก็ถาม incorrect นะครับ ดูตามนะครับ เกี่ยวกับ dehydration message ตัวนี้อะไรนะมัน incorrect ใช่ไหมค่อยๆแปลนะคุณครูก็ช่วยช่วยกันแปลอาสมาชิกช่วยคุณครูแปลด้วย ข้อหนึ่ง Plant only dehydrate their leaf แสดงว่าอ๋อไอ้พืชเนี่ยนะมันจะสามารถคายน้ำได้ที่ใบ ที่ใบของมันนั่นแหละแสดงว่ามีใบเท่านั้นที่มันจะคายน้ำเอออันนี้ใช่ไหมนะครับ ข้อที่สอง dehydration can help lower the temperature of plant คือการคายน้ำสามารถที่จะช่วยลดอุณหภูมิของใบได้การลดอุณหภูมิของใบได้เนี่ยมันพูดจริงพูดเท็จมันพูดจริงไหม เอาจริงไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ครูเพิ่งพูดไปใช่ไหมล่ะว่ามันคล้ายๆกับเหงื่อไงที่เหงื่อมีการระเหยไปก็จะหอบเอาความร้อนไปด้วยเพราะฉะนั้นไอ้ตัวของการคายน้ำก็จะช่วย lower temperature ก็คือช่วยทำให้พืชนั้นมีอุณหภูมิที่ลดลง แปลว่าอันเนี้ยมันถูกแต่อย่าลืมนะเราก็เลือกตัวที่มันเป็นยังไงโยมันผิดนะครับเราก็เลือกตัวที่มันผิดนะอย่าลืม ดูข้อที่สาม dehydration improve the transport of mineral ก็คือเนี่ย การคายน้ำสามารถที่จะช่วยกระบวนการขนส่งแร่ธาตุได้คำถามแร่ธาตุนี้มาจากไหน มาจากรากอ่าโอเคมาจากรากมาจากดินเพราะว่าดินเพราะว่ารากมันต้องดูดึงดึงแร่ธาตุขึ้นมาใช่ปะเมื่อกี้คุณครูจำได้ว่าคุณครูมีการวาดรูปต้นไม้ แล้วครูก็บอกว่าเนี่ยพอมันคายน้ำไปปั๊บมันสูญเสียน้ำใช่ไหมพอมันสูญเสียน้ำปั๊บก็จะเกิดกระบวนการดึงจากล่างขึ้นสู่บนนั่นก็คือดึงน้ำขึ้นมาดึงแร่ธาตุต่างๆขึ้นมาได้เพราะแร่ธาตุนั้นต้องละลายน้ำนะครับแร่ธาตุนั้นต้องละลายน้ำแปลว่าประโยคนี้มันพูดถูกไหมเนี่ยข้อสาม ถูก โอเคนะครับข้อสามมันพูดถูกโอเคคุณครูตัดช้อยให้ใจดีใจดีตัดให้ช้อยให้สองตัว งั้นลองส่งคำตอบมาใหม่สิ หนึ่งกับสามอันไหนมันน่าจะพูดผิด เออหนึ่งกับสี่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 ถือว่าอันไหนมันพูดผิด อ่ะเฉลยถ้าระหว่างข้อหนึ่งกับข้อสี่นะ คือ hydration dehydrate improve water transport เนี่ยมันช่วยทำให้การขนส่งน้ำเนี่ยมันดีขึ้นไหมโอเคมันก็ดีขึ้นนะ มันก็ดีขึ้นนะ ดูข้อที่หนึ่งนะครับ plant only dehydrate their leaf ก็คือพืชที่จะสามารถคายน้ำได้เฉพาะที่ใบไหม คำตอบนะมันไม่มีความจำเป็นนี่ที่มันเฉพาะ dehydrate เฉพาะที่ใบ บริเวณส่วนอื่นมันก็ได้อย่างเช่นถ้ามันมีดอกมันมีดอกมันมีเขียวเขียวมันมีเขียวเขียวเพราะฉะนั้นบริเวณใดก็ตามนะครับที่มันสามารถที่จะต้องการลดอุณหภูมิมันก็สามารถที่จะคายน้ำได้ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีความจำเป็นว่าจะต้องเกิดขึ้นที่ใบเท่านั้น ไม่มีความจำเป็นนะครับจะต้องเกิดขึ้นที่ใบเท่านั้นโอเคนะครับเพราะข้อนี้จึงผิดมากที่สุดนะครับอย่าลืมนะการคายน้ำไม่มีความจำเป็นเกิดขึ้นที่ใบแต่ถ้าถามว่าเกิดเยอะที่สุดที่ไหนก็ต้องตอบที่ใบนั่นแหละนะครับถ้าเกิดเยอะที่สุดนะครับแต่ไม่มีความจำเป็นว่าต้องเกิดขึ้นที่ใบเท่านั้นนะครับ